3 เทคโนโลยีนะครับหรือว่า 3 ลูกเล่นเกี่ยวกับรอบเครื่องยนต์ของ Cat D หลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ Cat 311D 312D 360D รวมไปถึงรุ่น E ด้วยที่ใช้หน้าจอแบบนี้นะครับวันนี้จะพามาดูครับว่าลูกเล่นที่ว่านี้นะครับมีอะไรบ้างรถนะครับ Caterpillar เนี่ยต้นตำรับจากอเมริกานะครับซึ่งอเมริกาเนี่ยเวลาผลิตเครื่องจักรหรือว่าผลิตรถขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลูกเล่นมีเทคนิคให้เราใช้เล็ก ๆ น้อยๆเยอะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนรถ Ford Ranger นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูลูกเล่นที่หลายท่านอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับรอบเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้รอบเครื่องยนต์นะครับจะถูกตั้งค่าไว้ที่ 1,980 แต่ว่าเวลาที่เราบิดเร่งทำงานเนี่ยเร่ง10เนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,850 นะครับทำไมนะครับไม่เห็นเป็น 1,980 เลยนะครับมันมีไว้อย่างนี้ครับลูกเล่นที่1นะครับก็คือกล่องจะถูกตั้งค่านะครับให้เซตรอบไว้ที่ 1,850 เมื่อขณะที่เราโยกมือโยกเฉยๆ boom arm พุ่งกี่นะครับโยกมือโยกเนี่ยก็จะรอบใช้งานอยู่ที่ 1,850 เพราะว่าถ้าเร็วกว่านี้นะครับมันเอาไม่ทันอยู่แล้วมันเร็วเกินไปนะครับเขาก็เลยดีไซน์มานะครับ ให้รอบเท่านี้ครับ ส่วนถ้าเป็นตัวเดินเมื่อไหร่นะครับนี่ผมลองโยกตัวเดินเบาๆนะ จะสังเกตเห็นไหมรอบจะขึ้นไปที่ 1,980 นะครับ นี่ครับก็คือลูกเล่นที่1ก็คือสามารถตั้งค่าได้ให้มือโยกใช้รอบแค่ 1,850 ส่วนตัวเดินที่ใช้โหลดหนักๆใช้รอบ 1,980 นะครับอันนี้คือลูกเล่นที่1นะครับ ลูกเล่นที่2นะครับเรื่องของ Eco Mode นะครับสามารถปรับตั้งโหมดประหยัดนะครับ Eco Mode ได้นะครับจะมีสัญลักษณ์รูปถังน้ำมันสีเขียวขึ้นตรงนี้แหละนะครับก็มีผลเรื่องของรอบเครื่องเหมือนกันนะครับ ปกติรอบเครื่องสูงสุดก็ 1,850 เมื่อกี้ใช่ไหมครับนี่จะเหลือแค่ 1,800 นะครับ เล็กสุดแล้วถึงแม้ว่าเราจะโยกตัวเดินนะครับนี่โยกตัวเดิน แต่ว่าตัวเดินนะครับที่ใช้กำลังสูงๆนั้นรอบก็จะขึ้นมาสูงสุดที่ 1,980 เหมือนกันนะครับแต่ว่ามือโยกเนี่ยจาก 1,850 ทั่วไปนะครับเปิดโหมด Eco จะเหลือแค่ 1,800 ครับ ก็เปอร์เซ็นต์การสั่งงานฟ้าผลิตก็จะลดลงซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์สบายขึ้นก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นอันนี้คือลูกเล่นที่2นะครับส่วนลูกเล่นที่3นะครับก็คือเขาออกแบบให้เวลาที่เราผมปิดโหมด Eco ก่อน ดูที่รอบนะครับ เขาออกแบบมานะครับให้ตอนณขณะที่เราโยกมือโยกบูมลงเนี่ยรอบจะตัดลงไป นะครับรอบจะตัดลงไป50รอบเพื่อนะครับให้การลงนั้นเป็นได้อย่างนิ่มนวล smooth นะครับไม่ลงเร็วเกินไปนะครับจะควบคุมที่รอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมจากปกติ 1,850 เวลาเราโยกลงปุ๊บเนี่ย จะเหลือแค่ 1,800 นะครับ 1,700 กว่าๆเพื่อให้ลงได้อย่างนิ่มนวลไม่รอบเร็วแล้วก็น้ำมันไม่ได้ส่งมาเยอะเกินไปทำให้ลงไม่นิ่มนวลนะครับโอเคนะครับก็เป็นลูกเล่นนะครับเล็กๆนะครับที่ Caterpillar ผลิตมาให้แล้วก็บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับส่วนอีกอันหนึ่งแต่หลายท่านทราบอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของ auto ถ้าเราไม่โยกทำงานอะไรนะครับ ก็มันจะตัดรอบไปที่ 1,300 นะครับจาก 1,850 ถ้าเราไม่โยกปุ๊บรอบตัดลงไป 1,300 อันนี้ก็หลายๆท่านรู้แล้วเรื่อง auto คันเร่งนะครับ เมื่อเราโยกปุ๊บก็รอบก็จะกลับมานะครับ จริงแล้วมีอีกอันหนึ่งด้วยนะ รู้ไหมว่าที่หัว control นะครับ หัว control เนี่ย ที่หัว control นะครับ สามารถกดได้นะคล้ายๆ mute ของวิทยุอะครับ เป็นปุ่ม mute นะครับ ถ้าเราเร่งทำงานอยู่มีโทรศัพท์เข้า เรากดปุ่มนี้นะครับ รอบก็จะตัดลงไปเหลือ 1,100 นะครับ ปุ่ม mute ครับ เป็นลูกเล่นเล็กๆเกี่ยวกับรอบเครื่องที่ Caterpillar เขาผลิตมาให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรมาฝากอีกเล็กน้อยก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้ดูกันครับสำหรับวันนี้โอเคสวัสดีครับ